สวัสดีครับช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีตั้งวาล์วนะครับ แกนฟีลาโน่นะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับไปชมคลิปกันเลยครับผม ก็สำหรับ แกนฟีลาโน่ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับ ตอนเช้ามีอาการสตาร์ทติดยากนะครับ แต่ถ้าติดแล้วก็ติดได้ทั้งวันนะครับผม ก็เราไปดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากที่ผมทำการ ถอด เบาะออกมานะครับ ก็ถ้าใครไม่สะดวกถอดเบาะนะครับ ก็ถอดแต่ฝาฝาครอบวาล์วตัวนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ถอดฝาครอบตรงนี้นะครับ เวลาดู mark ดูอะไรนะมันก็จะยุ่งยากนะครับผม ก็มันจะมีวิธีง่ายๆนะครับแค่ถอดฝาออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ไป หมุนตรงไหนบ้างนะครับ ก็ เราก็จะทำการถอด ฝาครอบตัวนี้นะครับ ฝาครอบฝาวาล์วตัวนี้นะครับก็จะใช้นะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบหรือแหวนเบอร์สิบก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ตั้งวาล์วนะครับ feeler gauge นะครับเป็นเบอร์แปดนะครับ นี่ผมก็จะมาสอนวิธีหมุนหา mark นะครับ mark นะครับ เราก็จะใช้ ปักไตนะครับเบอร์สิบนะครับข้างแหวนก็ได้นะครับ หมุนหานะครับ ก็หมุนเดินไปอย่างนี้นะครับ หมุนเดินหน้าครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะถอดฝาครอบ อ่าพวกจานไฟดู mark ได้นะครับเราก็หมุนไปแบบนี้นะครับ หมุนให้ ตัว mark ตัว mark ขีดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับตัว mark ขีดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตัว mark ขีดตรงนี้นะครับตรงกับ อ่า mark ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปดู mark ตรงนี้ให้ก่อนนะอ่า mark ตรงนี้นะครับ นี่เป็นขีดอยู่ตรงนี้นะครับหมุน หมุนเดินหน้าไปนะครับ นี่ก็คือแน่นมือแล้วก็คือเป็นศูนย์ตายบนนะครับ นี่นะครับ หมุนมาประมาณนี้นะครับ ส่วน mark ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ mark ข้างในครับ จะดูลำบากนิดนึงนะครับ จะซูม mark ตัวตัวนี้ให้ดูนะครับ จะมีเสียงดังบ้างนะครับผม นะครับ จะมองลำบากนิดนึงครับ ก็จะเป็นขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขีดเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ mark นะครับ mark ปลายบนนะครับกับเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ผมตั้งไฟฉายแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เมจิกขีดนะครับ mark มันนะครับนี่นะครับ mark ตัวนี้นะครับ กับ mark ฝั่งนี้นะครับ นะครับ เห็นนะครับนี่เป็น mark สีน้ำเงินนะครับที่ผม mark ไว้นะครับ กับ กับ mark ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับที่ผมขีดไว้นะครับต้องตรงกันนะครับ ถ้าเราไม่สามารถอ่า ถอด ฝาครอบใบพัดได้นะครับอ่าจะยุ่งยากนะครับผม ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่วนการตั้งวาล์วนะครับผมก็จะตั้ง ไอ ดี นะครับอ่าระยะ มาตรฐานก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนไอเสียนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับถึง ศูนย์จุดสองหก นะครับ ผมก็จะตั้งประมาณ ศูนย์จุด หก ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดเก้า ครับ ก็จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับผม ส่วน ไอเสียนะครับผมก็จะตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม จุดสองสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ ไม่ให้มันตึงเกินแล้วแล้วก็ ห่างเกินนะครับผมให้อยู่ตั้งอยู่ประมาณตรงกลางนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูวิธีตั้งกันครับผม อุปกรณ์ที่เราจะตั้งนะครับก็มีตัวตั้งวาล์วนะครับ feeler gauge นะครับ นี่ผมจะตั้ง ไอ ดี ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ ใช้ประแจนี่ครับ จากนั้นเราก็หมุนครับ เพราะว่าตัวนี้วาล์วยันนะครับ ผมก็จะหมุนก่อนครับ แต่ถอดถอดอ่า U-box ออกนะครับจะง่ายนะครับ นี่ผมก็จะตั้ง ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด อ่ารวมๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขยายได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ผมก็จะ ศูนย์จุดแปด รวมๆนิดนึงนะครับ ขันแน่นเลยนะครับ อ่า ผมก็จะตั้ง ศูนย์จุดแปด อ่ารวมๆนิดนึง เพราะว่า มันไปได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า เราเมื่อเราตั้ง ไอ ดี เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ ไอ เสีย ล็อกแอนอีกทีนะครับ ไอเสียก็ ศูนย์ ผมจะตั้ง ศูนย์จุดสองสาม หรือ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ส่วนไอเสียนะครับ ผมก็จะตั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วกันนะครับผม ก็ทำการนะครับหมุนนะครับ ใครจะหาซื้อนะครับ ประแจตั้งวาล์วฟิลเกตอย่างนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะหาลิงก์มาไว้ให้นะครับ ไอเสียก็ จะยันยันด้วยนะครับ ผมก็จะตั้งอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ เพราะว่า อ่า ค่ามาตรฐานไปได้ถึง ศูนย์จุดสองหก นะครับ ตั้งได้ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ถึง ศูนย์จุดสองหก นะครับ แต่ผมก็จะตั้งอยู่ตรงกลางนะ ประมาณ ศูนย์จุด สองสี่ นะครับ ตอนนี้ อ่า เมื่อได้แล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ อ่า แล้วก็ขันแน่นแล้วนะครับ แล้วก็ ลองวัดดูอีกทีนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการหมุนดูอีกทีนะครับ ก็หมุนเหมือนเดิมครับ ไปด้านหน้านะครับ อ่า ตรงนี้ก็ศูนย์ไตบนแล้วนะครับ อ่า เมื่อ mark ตรงนี้มาชนกันนะก็หมุน ก็ดูตรวจเช็คอีกทีนะครับ ถ้าวาล์วเราห่างเกินไปนะครับ แล้วก็ ขยับได้นะครับ โอเค เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ต่อไปนะ ผมจะปิดฝาแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับผม ก็ หลังจากที่ผมนะครับ ตั้งไอเสียนะครับ ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ปรากฏว่านะครับ ติดเครื่องนะครับ ไม่มีอาการเสียงดังแก๊กๆนะครับ ผมก็เลยไปตั้ง อ่า ตามค่ามาตรฐานนะครับ คือ ยี่สิบสอง นะครับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ แล้วก็ ไอ ไอ ดี นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับว่าตั้งจุดสองสองนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับ ควรจะตั้งนะครับ ไอ ดี นะครับ ไม่เกิน ศูนย์จุดแปด นะครับผม แล้วก็ไอเสียนะครับ ตั้งเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ เพราะถ้าตั้ง ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ มันจะ มีเสียงดังเกินไปนะครับ แก๊กๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการตั้งวาล์วนะครับผมสำหรับอ่า แกนฟิลาโน่นะครับผม ก็ถ้าใครจะตั้งนะครับ แบบนี้ก็ได้นะเปิดเปิดแค่ฝานะครับ แล้วก็อ่าหมุน mark เหมือนที่ดูต้นคลิปนะครับผม แต่ของผมนี่ผมจะดูพวกอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ก็เลยต้องถอด อ่าเบาะถอดอะไรไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการตั้งวาล์วนะครับ แกนฟิลาโน่นะครับมาด้วยอาการสตาร์ทติดยากนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งวาล์ว แกนฟิลาโน่นะครับ ไอ ดี ศูนย์จุดแปด นะครับ ไอเสียจุด ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ถ้า ศูนย์จุดสองสาม สองสี่ นะครับ สองห้า สองหก มันจะดังไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จบไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไม่ตื่น
เอาให้กินเป็นวันสุดท้ายก่อน ไปแท้ ฝากไว้